โซฟาเป่าลม Ovana ค่ะ นุ่มสบายไม่กดทับรับสรีระค่ะ และโซฟาชุดนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยค่ะ ที่สำคัญติดตั้งง่ายใช้งานได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านค่ะ
โซฟาเป่าลม Ovana นะคะต้องบอกว่าเนื้อผ้าตัวนี้เนี่ยเป็นกำมะหยี่ค่ะไร้ไรฝุ่นนะคะส่วนตัวฐานของเขาในวัสดุเป็น พี วี ซี แข็งแรงทนทานค่ะแล้วก็จุกเติมลมตัวนี้เป็น double lock นะคะไม่ต้องห่วงไม่รั่วซึมขณะที่เติมลมอย่างแน่นอนค่ะ
โซฟาเป่าลม Ovana ค่ะ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีที่สูบลมไฟฟ้ามูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท และยังแถมผ้าห่มนาโนมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทไปด้วยรวมทั้งหมดนี้ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะคุณจะได้ชุดโซฟานั่งสบายๆนะคะ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มีจำกัด สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้นนะคะ โทรมาสั่งซื้อได้เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
วันนี้นะคะ Tigershopping เนี่ยก็จะพาใครที่ work from home อยู่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้มา
ค่ะ อืม
relax กันมากขึ้นกว่าเดิมต้องบอกว่าเมื่อกี้เราชิลกันมากเลยนะ
จริง เฮ้ย มันสบายนะ
อ๋อเพราะว่าเรานั่งอยู่กับโซฟาเป่าลมตัวนี้นะคะต้องบอกว่าโซฟาเป่าลม
ใช่
Ovana ตัวนี้เนี่ยทำให้คุณใช้ชีวิตอยู่บ้านกันแบบสบายๆชิลๆเลยแล้วต้องบอกว่ามาทั้งที
ค่ะ
Ovana มาพร้อมราคาสุดพิเศษจริงๆเฉพาะที่
อืม โอ้โฮ
Tigershopping ค่ะ
ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะวันนี้โซฟาเป่าลม Ovana ค่ะ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราแถมฟรีที่สูบลมไฟฟ้ามูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท และยังให้ผ้าห่มนาโนนุ่มมากๆนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทไปด้วย คือรวมมูลค่าทั้งหมดพร้อมของแถมนี้จะอยู่ที่ ส องพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้คุณจะได้ชุดโซฟาที่นั่งพักผ่อนสบายๆในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่ามีจำกัดอยู่ที่ สามสิบ เซตต่อรายการนะคะ วันนี้ต้องรีบนะ เพราะว่าสบายจริงๆค่ะ วันนี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
ต้องบอกว่าโซฟาตัวนี้นะคะ อย่างแรกที่ชอบเลยก็คือการดีไซน์ของเขาสวยมาก เขาใช้สีสวยดูเป็นพรีเมียม คุณเห็นไหมสีดำตัดกับสีน้ำตาลที่เป็นเทาๆแบบนี้ ซึ่งวางตรงไหนของบ้านก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูดีขึ้นไปด้วยนะคะ นอกจากสีที่สวยแล้ว อีกเรื่องหนึ่งตัวนี้แข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ แล้วก็รองรับสรีระได้เป็นอย่างดีดีไซน์มาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตรงศีรษะต้นคอมาตรงหลังนะคะ หรือว่าจะมาตรงช่วงสะโพกต้นขา ตัวนี้ก็คือรองรับให้คุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นอกจากเรื่องสรีระแล้วเนี่ยต้องบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องวัสดุ วัสดุของเขาคุณดูตรงนี้เป็นกำมะหยี่นิ่มอย่างดีนะคะ ไม่มีไรฝุ่นทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็เวลานั่งเราก็ไม่ร้อนด้วยสำหรับตรงนี้ อันนี้คือวัสดุด้านบน ทีนี้เรามาดูด้านข้างและด้านล่างกันบ้างจะให้คุณดูอ่ะด้านล่างตัวนี้นะคะ วัสดุเป็น พี วี ซี อย่างดีต้องบอกเลยว่าหนานะคะ หนาขนาดไหนหนาขนาดที่คุณเอาไปใช้ outdoor นอกบ้านก็ได้ คุณสามารถไปวางนอกบ้านยังได้สำหรับพื้นขรุขระนะคะ นอกจากนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าดีไซน์ของเขาจะเป็นเหมือนก้นหอยแบบนี้ ซึ่งถามว่าก้นหอยตัวนี้ดียังไง เวลาคุณนั่งไปเขาจะทำงานคล้ายๆกับสุญญากาศในการดูดกับพื้นไว้ นั่นหมายความว่าเวลาคุณนั่งเนี่ยตัวโซฟาตัวนี้ก็จะไม่ลื่นไปกับพื้นผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือบอกเลยว่าตอบโจทย์จริงๆนะคะ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง ถ้านั่งแล้วเกิดว่ามันมียวบยวบนิดนึงอยากจะเติมลมเข้าเราบอกเลยว่าคุณเปิดตัวนี้ออกมาแล้วเติมลมได้เลยเพราะอันนี้คือ double lock นะคะ เวลาคุณเปิดแค่หนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่งชั้นเนี่ยลมจะไม่ออกสามารถเติมลมเพิ่มเข้าไปได้ทันทีแล้วคุณก็ปิดเรียบร้อยแบบนี้เลย แต่ต้องบอกว่าไม่ได้ได้เฉพาะตัวโซฟาอย่างเดียวใช่ไหมคะณภัทร
ถูกต้องค่ะ ได้โซฟาอย่างเดียวมันไม่สบายหรอกนะคะ นี่เราให้เป็นที่พักขาไปด้วย สบายมาก สบายยังไง คือเวลาเรานั่งเนี่ย เราอยากจะได้อารมณ์แบบนอนชิลๆนะคะ เอนหลังแล้วก็ยืดขาตรงแบบนี้มันสบายมากเลยนะคะ ที่พักขาเนี่ยเหมาะมาก เห็นไหม มันสบายมากๆเลย แล้วก็นั่งเล่นมือถือนะคะ ดูละคร ดูอะไรก็ว่าไปค่ะ
ไม่แล้วจะบอกว่าคือทำงานก็ได้นะชิลเหมือนกันที่วางขาสบายมากหรือว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้วางขาตรงนี้มีเพื่อนมานั่งตรงนี้อีกคนมีลูกที่บ้านมานั่งตรงนี้อีกคนก็ได้ใช้เป็นเก้าอี้สตูก็ได้เหมือนกันนะคะ
สบายมาก อาใช่ อา ค่ะ เอออ๋อจริง ถูกต้องค่ะ
แล้วเนี่ยการทำงานสบายมากบางทีนะยังคิดเลยนอนท่าเข้าที่เข้าทางอย่างนี้เปลี่ยนจากทำงานไปดูซีรีส์ดีกว่าไหมก็โอเค
เออ เชื่อไหม เชื่อไหม นี่คือนั่งหลับไปได้เลย เพราะมันเนี่ยอยู่ในท่าที่แบบมันกำลังรับสรีระของเราพอดีเลยอะค่ะ
อ้อ
อา
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การติดตั้งของเขาก็ง่ายมากเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามีที่สูบลมไฟฟ้าไปให้ ตัวนี้คุณไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วนะคะ
ค่ะ
เนี่ยแค่เป่าลมเข้ามาใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ คือง่ายนะ มัน มันง่ายกับเวลาที่บางคนเขาไม่ได้ใช้แค่ในบ้านไง เขาเอาไปไว้นอกบ้าน
อืม
บางคนพกไปปิกนิกสถานที่ต่างๆด้วยนะ
จริง มันใช้ได้ทั้งในบ้านแล้วนอกบ้านนะคะ สามารถสบายแล้วก็น้ำหนักเบา พกพาสะดวกจัดเก็บก็ง่าย รองรับน้ำหนักเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยสำหรับตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เราถึงบอกว่าวัสดุของเขาเป็น พี วี ซี อย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะทั้งในบ้านและนอกบ้านได้หมดเลย คุณดูพอจัดเก็บเห็นไหม เอาลมออกเท่านั้นแหละ แล้วพับเล็กๆนิดเดียวนะคะ ก็สามารถเก็บตามตู้ต่างๆได้แล้วค่ะ
ยังไม่พอหรอกค่ะนี่คือต้องบอกว่าชุดโซฟาจริงๆเนี่ยมันต้องคู่กับผ้าห่มเพราะว่าเรานั่งเนี่ยเราก็จะเอามาคลุมขาเปิด
อืม บางทีอยู่ในบ้านเปิดแอร์เย็นๆนะเนาะอืม
โอ้ยแอร์เย็นไม่ได้เลยมันหนาวเท้าเย็นเนี่ยเอามาคลุมไว้นะคะบางคนเอาไปนอกบ้านใช่ไหมเราก็เนี่ยกันยุงกันลมอะไรต่างๆคลุมได้สบายแล้วอีกอย่างนะผ้านาโนเขานุ่มมากเห็นไหมคะ
อืม
คือเราให้ไปในเซตด้วยค่ะเป็นของแถมอันนี้เราชอบมากเลยนะมันคลุมได้สบายมาก
จริง ชอบเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วต้องบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้คือคุ้มค่ามากจริงๆสำหรับ Ovana ค่ะ
ต้องมีติดบ้านไว้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เราต้องชิลอยู่บ้านนานหน่อยค่ะจัดไปเลยดีกว่ากับโซฟาเป่าลม Ovana ค่ะปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรีที่สูบลมไฟฟ้ามูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทและยังแถมผ้าห่มนาโนมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทให้ด้วยนะคะรวมมูลค่าทั้งหมดพร้อมของแถมนะคะ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะแต่วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของโซฟาที่นั่งพักผ่อนสบายๆในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะราคานี้มีจำกัดแค่ สามสิบ เซตต่อรายการค่ะวันนี้คุณต้องรีบแล้วแหละโทรมาเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ โซฟาเป่าลม Ovana ค่ะนุ่มสบายไม่กดทับรับสรีระค่ะสำหรับโซฟาชุดนี้นะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยค่ะที่สำคัญนะเขาติดตั้งก็ง่ายใช้ได้ทั้งในบ้านก็ได้หรือจะเอาไปไว้นอกบ้านก็ได้ค่ะ
โซฟาเป่าลม Ovana นะคะ เนื้อผ้าเป็นกำมะหยี่ไร้ไรฝุ่นค่ะ ส่วนตัวฐานเนี่ยวัสดุของเขาเป็น พี วี ซี นะคะ แข็งแรงทนทาน นอกจากนี้จุกเติมลมของเขายังเป็น double lock ด้วยค่ะ ไม่รั่วซึมขณะเติมลมค่ะ
โซฟาเป่าลม Ovana ค่ะ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีที่สูบลมไฟฟ้ามูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท และผ้าห่มนาโนมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รวมมูลค่าทั้งสิ้นนี้ ปกติต้องจ่าย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้คุณสามารถนั่งพักผ่อนแบบสบายๆ กับโซฟาชุดนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มีจำนวนจำกัด สามสิบ เซตต่อรายการ รีบโทรมาเบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ โอ้ยนี่ต้องบอกเลยนะว่ามันสบายมาก
จริง นั่งสบายนุ่มกำลังดีแบบนี้เราบอกเลยว่านั่งทำงานได้เพลินๆเลยใครที่
เออ ค่ะ
work from home อยู่แบบนี้สบายมาก แต่ว่าเอาจริงๆป้าไม่ค่อยมีใคร work from home บอกชอบดูซีรีส์กัน
อ่ะใช่ แล้วเวลาดูซีรีส์ต่างๆนี่นะ คือมันมีโซฟาที่บ้านนะคะ ที่เป็นแบบมันไม่ได้มีที่พักขาให้เชื่อไหม
อืม
ต้องยกขามานั่งขัดสมาธิต้องเปลี่ยนท่าบ่อยแต่อันเนี้ยจบ
อ๋อ บางคนก็วางบนโต๊ะบ้างอะไรบ้างต้องบอกว่าเวลามันเป็นครบชุดแบบนี้การนั่งของเราจะสบายมากยิ่งขึ้น
เออ
และอย่างที่บอกเราชอบตรงที่ ถ้าคุณไม่ได้นั่งพิงขานั่งเฉยๆแบบนี้
ค่ะ
คือสามารถเอาตัวเล็กอีกหนึ่งตัวที่ไว้วางขาเนี่ยให้คนอื่นนั่งก็ได้เพื่อนมาเพื่อนนั่งได้ตรงนี้นะคะ
อืม อืม อืม
และเนี่ยนุ่มเด้งดีมากแข็งแรงทนทานตัวนี้นะ
ค่ะ
ไม่เคลื่อนด้วยเห็นไหมเพราะเราบอกแล้ววัสดุข้างล่างของเขาเนี่ยเป็นก้นหอย เพราะฉะนั้นเขาจะทำหน้าที่เหมือนสูญญากาศในการแบบดูดไว้ดูดพื้นไว้
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นไหมมันจะไม่ขยับแบบนี้อืม
ใช่ค่ะ ชอบที่พักขามาก ที่พักขาก็ไม่ขยับเหมือนกันนะ เนี่ยเราจะเอามานั่งให้ จริง ๆ อยู่กันสองคนอะให้อีกคนนึงนั่งนี่ก็ได้
อืม
หรือถ้าอยู่คนเดียวอยากชิลๆก็เอนตัวไปเลยนอนไปค่ะ วางขาไว้ ผ้าห่มก็มีให้ โอ้ยสบายครบจบเลย
ใช่แล้วมันสะดวกเพราะว่ามันใช้นอกบ้านก็ได้ ในบ้านก็ได้
ค่ะ
ใครที่ออกไปเที่ยวข้างนอกบ่อยๆ พกไปด้วยเลย เพราะที่นั่งข้างนอกบางทีเราไม่รู้เราอาจจะไปเจออะไรแข็งๆ
อืม
นั่งเมื่อยๆแบบนี้แต่ถ้าเราพกตัวนี้ไปต้องบอกเลย
อืม
แล้วพกไปข้างนอกไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาด เพราะเขาทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ
ใช่ แข็งแรงทนทานนะ อีกอย่างไอ้ พี วี ซี ที่เราเห็นนะคะ อันนี้คือแข็งแรงทนนะ เอาไปวางที่ไม่ใช่พื้นในบ้านนอกบ้านเนี่ยก็ได้ ไม่ได้พังเร็วนะคะ
อืม
อันนี้ทนทานจริง
นี่เห็นไหมด้วยความที่เขารองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมคุณแม่นั่งกับคุณลูกยังไม่เกิน
ๆค่ะ
สามารถนั่งได้ ตัวนี้ต้องบอกเลยเรื่องแข็งแรงคุณไม่ต้องห่วงแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือเราชอบเวลาจัดเก็บ
ค่ะ
เวลาคุณจัดเก็บคุณเอาลมออกอะเวลาพับอะมันเล็กนิดเดียวเอง เก็บตามช่องต่างๆ
อา
ตามตู้ต่างๆได้เลยค่ะ
ยังไม่พอหรอกค่ะนี่ โอ้ยนุ่มสบายจังเลย เราแถมให้ด้วยนะคะ เป็นผ้าห่มนาโนค่ะ คือมีชุดโซฟาแล้วขาดไม่ได้ของคู่กันมันต้องเป็นผ้าห่มนะคะ แล้วมันต้องนุ่มด้วย สามารถนะคะคุมเท้า คุมตัวห่มนะคะ เปิดแอร์เย็นๆเนี่ยก็ต้องคุมไปหรือว่าไปอยู่นอกบ้านที่อื่นนะคะ กันยุงต่างๆ กันลมได้หมดเลยเนี่ย
คือต้องบอกว่าความหนาของผ้าห่มก็กำลังดีนะ
ให้ด้วยอ่ะ ใช
นี่ข่องแถมยังชอบมากเลยนะคะ เพราะว่านุ่มมากด้วยตัวผ้าห่มตัวนี้ที่คุณได้ไป
ค่ะ
แล้วได้ไปในที่แบบราคาคุ้มค่าจริงๆ
อุ๊ย ราคาดีมากนะคะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยว่าทั้งหมดเนี่ยจะจ่ายเพียงเท่านี้อ่ะเดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะ กับโซฟาเป่าลม Ovana ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่เราแถมฟรีที่สูบลมไฟฟ้ามูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท และยังแถมผ้าห่มนาโนมูลค่า สองร้ อยเก้าสิบ บาทให้ด้วย คือรวมมูลค่าทั้งหมดพร้อมกับของแถมแล้วปกติ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้ค่ะคุณเป็นเจ้าของชุดโซฟาที่นั่งสบายๆนะคะ ในราคาพิเศษมากๆ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น และมีจำกัด สามสิบ เซตต่อรายการนะคะ อยากเป็นเจ้าของก็ต้องรีบโทรนะ เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ โซฟาเป่าลม Ovana ค่ะ นุ่มสบายไม่กดทับรับสรีระได้ดีเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลย แล้วติดตั้งก็ง่ายมากๆนะคะ ใช้ได้ทั้งในบ้านนะคะ หรือนอกบ้านก็นำไปวางได้เหมือนกันค่ะ
โซฟาเป่าลม Ovana นะคะ เนื้อผ้าเป็นผ้ากำมะหยี่ค่ะ ไร้ไรฝุ่นนะคะ ส่วนตัวฐานตัวนี้วัสดุเนี่ยเป็น พี วี ซี แข็งแรงทนทานค่ะ และจุกเติมลมของเขาเป็น double lock นะคะ ไม่รั่วซึมขณะเติมลมค่ะ
โซฟาเป่าลม Ovana ค่ะ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีที่สูบลมไฟฟ้ามูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท และแถมผ้าห่มนาโนมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทไปให้ด้วย รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แต่คุณสามารถนั่งพักผ่อนสบายๆกับโซฟาชุดนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มีจำนวนจำกัด สามสิบ เซตต่อรายการนะคะ เป็นเจ้าของได้โทรมาเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ เชื่อไหมคะว่าวันนี้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ซึ่งถูกมากกับการที่คุณได้ชุดโซฟาทั้งชุดแล้วของแถมเนี่ยนะคะก็ได้ที่สูบลมไฟฟ้าที่สำคัญผ้านาโนที่เราแถมไปให้นุ่มมากนะคะโอ้โหสบายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นชุดนี้นะคะ ต้องรีบแล้วแหละ เพราะเรามีจำกัด สามสิบ เซตเท่านั้นต่อรายการนะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทต้องซื้อแล้วค่ะ
อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับโซฟา Ovana ตัวนี้ ต้องบอกว่าอย่างแรกที่เรามองเห็นเลยคือความพรีเมียมของเขาในการดีไซน์ เขาดีไซน์ออกมาสวยมาก คุณดูจะเป็นสีเทาน้ำตาลแบบนี้ตัดกับสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสีที่คุณสามารถวางตรงไหนของบ้านก็ดูสวย แม้กระทั่งบ้านที่ตั้งใจจะแต่งเป็นมินิมอล เอาตัวนี้ไป วางปุ๊บสวยเลย ต้องบอกเลยว่าอันนี้สีดีไซน์ในในเอ่อทำดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะคะ อีกหนึ่งอย่างคือการรองรับน้ำหนัก อันนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ ต้องบอกว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเล็กๆนั่งกันสองคนยังได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วไม่ได้รองรับแค่น้ำหนักดีอย่างเดียวรองรับสรีระได้ดีมาก เขาออกแบบมาแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตรงศีรษะมาเลยต้นคอไล่มาเลยไหล่บ่าหลังทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงตรงช่วงสะโพกต้นขาตัวนี้ก็คือรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณนั่งอันนี้รับรองว่าชิลรับรองว่าสบายนะคะ ไม่ปวดไม่เมื่อยหลังอย่างแน่นอนนะคะ บางคนหลับได้เลยบนนี้ด้วยอ่ะอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องวัสดุค่ะ วัสดุตัวนี้วัสดุด้านบนตรงนี้นุ่มมาก อันนี้เป็นกำมะหยี่อย่างดีเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไม่เก็บไรฝุ่นนะคะทำความสะอาดได้ง่ายไม่ร้อนด้วยไม่รู้สึกกดทับเวลานั่งนานๆนะคะ วัสดุข้างบนว่าดีแล้วข้างล่างก็ต้องดีเหมือนกัน คุณมาดูวัสดุข้างล่างกับด้านข้างกันบ้าง ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ วัสดุด้านล่างกับด้านข้างเป็น พี วี ซี อย่างดีหนาเลย หนาแบบนี้หมายความว่าคุณสามารถเอาออกไปวาง outdoor ข้างนอกได้ วางบนสนามหญ้าได้ วางบนหินได้นะคะ ที่เป็นหินก้อนเล็กๆๆอันนี้สามารถวางได้ และการดีไซน์ของเขาเห็นไหมที่เป็นวงแบบนี้ วงในวงนอกเล็กแบบนี้เขาออกแบบมาเป็นก้นหอย เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลานั่งเนี่ยเขาจะได้ทำหน้าที่คล้ายกับสุญญากาศในการดึงแล้วก็ดูดพื้นไว้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณนั่งในบ้านที่เป็นพื้นเรียบๆปกติแล้วถ้าไม่มีก้นหอยแบบนี้โซฟาจะเลื่อนและคุณจะนั่งไม่ถนัด แต่ตัวนี้ก็จะดูดกับพื้นไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กันการเลื่อนของตัวโซฟาได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกหนึ่งเรื่องคือจุกเติมลม เราชอบจุกเติมลมนี้มากคุณเห็นไหมว่าเราดึงออกแบบเนี้ยแต่ลมไม่ออก เพราะอันนี้คือ double lock นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณรู้สึกว่ามันยวบยวบนิ่มๆ และอยากจะเติมลมเข้าไปหน่อย คุณก็ดึงออกมาหนึ่งชั้น แล้วคุณก็เติมลมต่อได้เลย แต่ถ้าคุณจะเอาลมออกก็คือดึงเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนั่นเอง พอเสร็จแล้วเติมลมเสร็จคุณก็ปิดไว้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าอันนี้คือตอบโจทย์มากจริงๆในบ้านแล้วไม่ได้มาเฉพาะแค่ตัวโซฟาอย่างเดียวอย่างที่บอกค่ะใช่ไหมคะณภัทร
ถูกต้องนะคะ เพราะว่าคุณจะได้ที่พักขาไปด้วยดูสิเนี่ย อันนี้คือต้องบอกว่ามันเพิ่มความสบายให้จากโซฟานะคะ ที่นั่งสบายอยู่แล้วมีที่พักขาให้เราได้เหยียดขาไปด้วย ต้องบอกว่าเป็นวัสดุเดียวกันด้วยนะคะ แข็งแรงทนทานเนี่ยเหมือนนั่งอยู่สนามหญ้าหน้าบ้าน ปิกนิกนอกบ้าน พกพาไปที่อื่นได้หมด เอาไปทั้งเซตนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันนั่งสบายจริงๆดูสิ
ใช่ นั่งทำงานได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยบางคนหลาย ๆ ท่านเนี่ย work from home ต้องบอกเลยว่าเวลานั่งทำงานที่บ้านหรือว่าคุณแม่แม่ขา
อื ม ค่ะ
ตอนนี้คุณลูกอะเขาเรียนออนไลน์กันอยู่
อืม อ๋อ
ต้องบอกเลยว่าซื้อแบบนี้ไว้ให้ลูกอะดีมากนะ ยิ่งเฉพาะเด็กมหาลัยต้องเรียนกันนาน ๆ ตั้งใจนั่งฟัง นั่งโซฟาแบบนี้สบาย ๆ นั่งไปเนี่ยโต๊ะข้าง ๆ วาง จิบนงจิบน้ำกินขนมไปเรื่อยเปื่อยได้เลย
ค่ะ
คือต้องบอกว่าโอ้โหมันเพลินจริง
ถูกต้อง แต่ถ้านภัสเองเนี่ยนะก็ ชอบเล่นมือถือ เพราะว่ามือถือมันสามารถช้อปปิ้งก็ได้เล่นเกมก็ได้
อืม ใช่ ฉันเห็น เอฟ ของบ่อยดูไลฟ์ตลอดเลย
โอ้ยเอฟของบ่อยมากนะคะ
เออ
เนี่ยมันสบายจริงๆนะ แล้วเวลานั่งโซฟาที่บ้านมันไม่ได้มีที่พักขาแบบนี้ให้ไง เพราะฉะนั้นเวลาเล่นมือถือจริงๆเนี่ยมันต้องเอนตัวนอนไปเลยค่ะ บางทีเล่นๆเพลินๆเนี่ยหลับอย่างนี้เลยนะ
อืม
หลับไปเลยอ่ะมันสบายจริงๆนะคะ ที่พักขาอันเนี้ยชอบติดใจมาก
อืม อา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่าใครที่ได้อันนี้ไปไม่ต้องห่วงการใช้งานก็ง่ายมากเช่นเดียวกันนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เนื่องจากว่าเรามีที่สูบลมแบบเนี้ยเป็นที่สูบที่สูบลมไฟฟ้าเรามีไปให้ด้วย
เออ ง่ายมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็สูบลมขึ้นมาใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จากนั้นคุณก็นั่งได้เลย รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลกรัมเยือะนะ
อ ม เยอะมากไอโซฟาตัวเล็กนะคะ โซฟาเนี่ยต้องบอกว่าคนตัวเล็กเนี่ยนั่งด้วยกันเนี่ยแม่ลูกหรือเรา
อืม
นับมีนภัสสองคนก็ยังอยู่ได้เลย
จริงค่ะ
รับน้ำหนักได้ดีค่ะ
ใช่ แล้วก็รองรับสรีระได้หมดเลย เพราะฉะนั้นคุณจะนั่งได้อย่างสบายเลย อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคอลงมาจนถึงสะโพกต้นขา ตัวนี้คือรองรับได้หมด แล้วคุณสามารถทะ เอ่อ ใช้ได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะ แล้วพอจัดเก็บมาแล้วเห็นไหม ชิ้นเล็กแค่นี้เอง สามารถใส่ชั้นใส่ตู้ได้เลย
ถูกต้องเนี่ยที่เห็นว่านั่งบนโซฟาสบายๆบนที่พักขาแล้วมีผ้าห่มให้แบบนี้นะคะ จะบอกว่านี่คือให้ไปด้วยนะ แถมฟรีไปเลยเป็นผ้าห่มนาโน
อืม
โอ้ยนุ่มมาก
นุ่ม อันนี้คละสีไปให้
นุ่มมากๆคลาสสิกไปให้นะคะเนี่ยเราก็จะให้แบบนี้ไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ ได้ชุดโซฟานี้ไปแล้วนะคะ อยากนั่งดูทีวีแอร์เย็นๆตกลงมาเนี่ยคลุมเท้าไว้ หรือบางคนอยู่นอกบ้านแบบนี้เนาะก็มาห่มได้กันยุงอะไรก็ว่าไป
อืม อืม ไม่ ต้องบอกว่าราคามันคุ้มจริง
ใช
ๆ หนึ่งพัน่เก้าสิบ บาท คุณได้เก้าอี้โซฟาแบบนี้ แล้วเราชอบตรงที่มันเอาออกไปข้างนอกได้
ค่ะ
นี่ติดใจตรงนี้เลย
อา
เพราะเวลาไปนั่งข้างนอกหาเก้าอี้นั่งลำบาก
ถูกต้อง
ที่จะนั่งได้นานๆ สบายๆ ส่วนมากเก้าอี้นอกบ้านมักจะเป็นแข็งๆ ไม่ไม้ก็เป็นหินถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเจอแบบนี้มันเอาไปนั่งข้างนอกแล้วมันรู้สึกสบายแล้วเอาเข้าบ้านมาเหมือนเดิมได้
อา อา
เพราะมันทำความสะอาดได้ง่าย
ถูกต้องนะคะอะวันนี้เชื่อว่าหลายคนนะคะ
อืม
อยากจะมีชุดโซฟาชุดนี้แล้ว เราจัดโปรโมชั่นแบบคุ้มที่สุดให้คุณแล้วนะคะ กับโซฟาเป่าลม Ovana ค่ะ ปกตินะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีที่สูบลมไฟฟ้ามูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท และผ้าห่มนาโนมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดพร้อมของแถม สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ คุณสามารถนั่งพักผ่อนสบายๆนะคะ กับโซฟาชุดนี้ในราคาที่พิเศษสุดๆ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มีจำกัด สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้นนะคะ อย่าช้าต้องรีบมานะคะ ต้องรีบโทรเลยเป็นเจ้าของไปเลยค่ะ ชุดนี้ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะ ใครที่
ค่ะ
ชอบนั่งสบายๆอยู่บ้าน ต้องบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆเห็นไหมเรานั่งแล้วไม่เขยื้อนเลยเพราะว่าเขาดูดติดกับพื้นไว้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการนั่งของคุณน่ะ มันจะนั่งจนลืมเวลาเลย ทำงานก็ทำได้เพลินๆเลย
ค่ะ
ดูซีรีส์ก็ดูกันไปเพลินๆเบื่อ
ใช่
ไม่มีเบื่ออันนี้
ถูกต้องและอีกอย่างนะ
อืม
จะดูซีรีส์ในบ้านนอกบ้านเนี่ยได้หมดเลยนะคะ นี่นี่นี่จะบอกว่าที่พักขาเนี่ยดีมากเลยนะ เนี่ยนอนได้สบายนะคะ
เออ หลับเลยค่ะแบบนี้มีที่วางขาตึงๆยาวๆอย่างนี้ไป
ใช่ โอ๊ย เนี่ยฉันสามารถนอนหลับแบบนี้ได้เลยนะ
แล้วผ้าห่มที่มาก็นุ่มทุกอย่างก็คือตอบโจทย์หมด
<laughs> เอ
ก็คือนภัสต้องทำงานก่อนอย่าเพิ่งนอนตอนนี้
อ อ่ะอย่าเพิ่งนอนนั่งก่อน
เออ อ่ะต้องบอก
นั่งก็สบายนอนก็สบาย
ใช่เราถึงบอกว่าแนะนำเลย คุณแม่ค่ะ คุณลูกจำเป็นมากเวลาเรียนออนไลน์นะคะ
ค่ะ
คุณสามี work from home ก็จำเป็นเช่นเดียวกัน
อืม
เราบอกเลยว่าโซฟาตัวนี้ตอบโจทย์ในบ้านก็ได้นอกบ้านก็ได้ออกไปข้างนอกใช้อันนี้ก็ได้
อืม
อย่ารอช้าเพราะว่าวันนี้ราคาคุ้มมาก
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองใช่
ถูกมาก
ใครที่อยากได้ต้องรีบโทรมาที่ Tiger Shopping ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ยังไง
ค่ะ
ขอตัวไปนั่งชิลกับนภัสก่อน เดี๋ยวเจอกันในสินค้าถัดไปนะคะ
มาชนแก้วค่ะ ชนแก้ว โอ้ยสบาย
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ